ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะไปลง แพตกปลากันนะครับ วันนี้ผมจะ ไปตกปลาเพื่อรีวิวเหยื่อลุงแหลมนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมพร้อมแล้วประมาณ อีกสักพักผมก็จะได้เดินทางกันนะครับลองไปขึ้นรถต่อกับเพื่อนอีกทีนะครับ คอยติดตามชมนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ถึง หมายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับ ชม บรรยากาศนะครับ ท่าแร่ครับท่าแร่ แพผมจะอยู่ ข้างล่างนู่นเลยนะครับแพผม
แต่ไม่เกี่ยวอ่ะ
ได้
จับมันยอดกับต้นไม้เนี่ยยอดมะพร้าวยอดหญ้าเนี่ย
นั่นแหละ เมื่อก่อน
โอ้ยอดแม่งกินดีจังเลย
สไตล์ที่ปลาหมอชอบ เราไม่มีเหยื่อกันแล้วใช้แบบนี้กันเดี๋ยวนี้ใช้กุ้งฝอย ปลาหมอไม่มี
ไอ้ทีก็คือกุ้ง
ใช้กุ้งฝอย
หาง่ายกุ้งฝอยลงช้อนแป๊บเดียว ไปทะเลอ่ะ ไม่ได้ไงโอ้แก้วขวดไม่ได้โลตั้งสองร้อยสามร้อย แต่ผมมีที่แปลกปลูกมากนะ ปลูกกันมาก ปลูกไปแล้วมันก็ไม่ใหญ่
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเบ็ด ตะเวนก็ สูงขึ้นแล้วครับแต่เราเราไม่ได้ลงเบ็ด ดูกันยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยว สักพักเดี๋ยวผมจะดูว่า ลงเบ็ดแล้วจะได้อะไรมั่งนะครับจะหมานหรือเปล่าวันนี้นะครับ โอเคครับ
ทำอะไรนะ ไปเขาเลย
ครับตอนนี้ผมก็ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามารอลุ้นเลยแล้วว่าวันนี้เราจะหมานขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ คนข้างๆก็มาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบหมดแล้ว ตอนนี้แดดมัน ส่องมาทาง ตะวันออกพอดีนะครับเลย มองเห็นมัวๆนะครับ ยังนิ่งอยู่เลยครับยังนิ่งอยู่เลยแต่ว่าเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เลยครับ เราจะดูกันยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงแล้วครับ ยังเงียบอยู่เลย <laughs> เงวเงวตั้งกล้องสามตัวแล้วนะครับ รอเล็งปลาตัวแรกอยู่ โอ้ยจะเปลี่ยนเหยื่อครั้งที่สองแล้วครับ ตอนนี้ตั้งกล้องแล้วสามตัวยังไม่เจอปลาตัวแรกเลยจ้า โอเคครับติดตามกันยาวๆเลยนะครับ โอ้ยปลากินก็ไม่บอกกันโอ้ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วปลากินอย่างสุกและหกโอเคครับ ตัวแรกมาแล้วจ้า ตัวแรกมาแล้วจ้าตัวแรกโอ้หมานหมาน
เช้านี้เนาะแดดดีจัง
ครับ
มาบางวันก็ไม่ค่อยได้อะไร อาศัยตกลูกกุ้งกับม้าได้กินอยู่ครับ
เหรอ
ใช้ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งนะ
ครับ
หาซื้อที่ไหนแถวเนี้ย
ต้องโทรสั่ง
ฮะ
โทรสั่ง
เราสั่งได้เหรอ
ตัวละหกบาทนะค่าค่าส่งอีกห้าบาทไอ้ห้าสิบ
โอ้
สั่งทีต้องสั่งสักสี่สิบตัวอะไรเงี้ยจะคุ้มเนาะ
มีตัวป่ะล่ะประมาณเนี่ย
นะ
มีแล้วมีตัวป่ะ
ออกตัวมัน นานๆมันเป็นไม่บ่อยแล้วครับ
เออ
แต่ช่วงน้ำมันใสอะไรเงี้ยต้องใส่บ่อย
แต่ว่าน้ำมันไม่สำนวยนะ
ครับ ตอนนี้ผมตีเนี่ยน้ำมันใส
อ๋อ
ก็ที่ของกินมันก็มีตัวหลายโลสองโลสามโลอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ช่วงนี้มันปลามันไม่ค่อยจืดแล้วมันก็ เรื่อยๆร่อง